พุทธประวัติ ตอนที่ สามจุดห้า โอวาทปาฏิโมกข์ จาตุรงคสันนิบาต ในวันมาฆบูชา จาตุรงคสันนิบาต วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม อันเป็นวันมาฆปูรณมี ซึ่งนับถือกันว่าเป็นวันมาฆบูชา ได้มีการประชุมใหญ่ครั้งแรกในพระพุทธศาสนา ที่วัดเวฬุวนาราม การประชุมครั้งนี้เรียกว่าจาตุรงคสันนิบาต คือการประชุมพร้อมกันสี่อย่าง ดังนี้คือ หนึ่ง เป็นวันเพ็ญ พระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์ คือพระจันทร์เดินทางมาบรรจบดาวฤกษ์ชื่อมาฆะ สอง ภิกษุสงฆ์สาวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย สาม พระสงฆ์ทั้งนั้นเป็นพระอรหันต์ขีณาสพ สี่ พระสงฆ์ทั้งนั้นเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา คืออุปสมบทจากพระพุทธองค์ สุดยอดอีกสองประการที่เกิดขึ้นในวันนั้น คือ หนึ่ง พระพุทธองค์ทรงแสดงโอวาทปาฏิโมกข์ ซึ่งถือกันว่าเป็นหัวใจพระพุทธศาสนาทางด้านปฏิบัติ สมัยนี้น่าจะเรียกกันว่าเป็นบทสำคัญบทหนึ่งของรัฐธรรมนูญโลก เพื่อมนุษยชาติตลอดกาลไม่มีการแก้ไข สอง พระพุทธองค์ทรงประกาศแต่งตั้งพระอัครสาวกซ้ายขวา คือ พระโมคคัลลานะกับพระสารีบุตร ในที่ประชุมใหญ่ในวันนั้น ตามที่ได้เล่าไปแล้วในตอนที่ สามจุดสี่ โอวาทปาฏิโมกข์ ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงในวันมาฆบูชานั้น ชาวพุทธถือกันว่า เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ความว่า สัพพปาปัสสะอะกรณัง กุสลสูปสัมปทา สจิตตปริโยทัปปนัง เอตัง พุทธศาสนานัง แปลว่า การไม่ทำความชั่วทั้งปวง หนึ่ง การทำความดีให้เพียบพร้อม หนึ่ง การชำระจิตของตนให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง หนึ่ง นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย สรุปง่ายๆสั้นๆว่า เว้นชั่ว ทำดี ทำใจให้บริสุทธิ์ ซึ่งท่านสมเด็จปอ ประยุตโตท่านสรุปไว้ว่า เป็นหลักใหญ่ที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาในเชิงปฏิบัติ คือเป็นเรื่องของการดำเนินชีวิต นักปราชญ์ทางด้านศาสนาบางท่านเห็นว่า พระอริยสัจสี่ที่มีทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค คือสุดยอดของพระพุทธศาสนา คือมีมรรคมีองค์แปดเป็นข้อปฏิบัติ ซึ่งท่านสมเด็จได้ย่อให้จำง่ายๆ เหลือสามข้อเท่านั้น คือศีล สมาธิ ปัญญา ศีล ก็คือ เว้นชั่ว สมาธิ ก็คือ ทำความดีให้ถึงพร้อม ปัญญา ก็คือ ชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ ให้หลุดพ้นจากกิเลสและความทุกข์ด้วยปัญญา
ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ